แต่วันนี้พี่คิมเอารถมากี่คันครับ รถอะไรมา
วันนี้เอามาสองคันครับผม เอส วี เจ หกสาม
อ่า
Roadster แล้วก็ Skoda Corsa ครับ อันนี้ one off คันเดียวในโลกนะ วายู จี ที อาร์ คันเดียวในโลก รีวิวทำหน้าอกไหมครับ
<laughs> รีวิวน้อง
รับสมัครคนนวดหน้าอกอยู่
เฮ้ย เฮ้ยงานนี้น่าสนใจผมไม่เอาเงินเดือนเลย
เอามาแค่รีวิวเฉยๆไง แต่ว่าพี่พาฮานมาเมืองไทยได้แน่นอน
จริงเหรอ
เพราะว่าเพื่อนพี่คริสเตียนดาวนิ่งอ่ะสนิทกับฮานมาก
สวัสดีครับ กลับมาอีก episode นะครับ กับ Patrick the one you know นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปที่ Emquartier นะครับ ปกติวันอาทิตย์ผมจะไป Run Drive อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ว่าเช้าวันนี้เป็นเช้าที่แปลกไปนะ วันนี้นี่เขามีงานนะครับ มันไม่ใช่งานหรอก เป็นแบบ meeting เล็กๆนะ ของพี่คิมเองนะครับ ก็เขาเป็นคน host car meet ครั้งนี้นะครับ ก็เป็น meeting อะไรอย่างงี้ที่ Emquartier แล้วก็จะมีแบบได้เจอพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆไปด้วยกันนะครับ เป็นโอกาสดีก็เลยเดี๋ยวพาไปเดินเล่นที่ Emquartier ตามสไตล์หนุ่มๆนะครับ วันนี้ก็กะว่าเดี๋ยวพูดคุยกับพี่คิมด้วยดีกว่ารถเขาเยอะมาก
บอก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 แล้ว
อุ้ย <laughs> Test gimbal
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พอแล้ว กลัวกลัว
กลัวอะไรคุณจะไม่ชินอีกเหรอ เย้เยเมกว่ะ
อย่างเท่ อย่างเท่ นี่กระโดดโชว์นี่
โดดได้เนอะแต่อย่ามาโดนรถนะ เอาว่ะได้ว่ะได้ว่ะ bro ใจเย็นนะ bro นี่
Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that ninety in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah, yeah. Oh, say less. I'm back in that.
ก็วันนี้ก็ชิวๆนะครับ วันนี้ก็ชิวๆนะครับ วันนี้ วันนี้นะครับมางาน
ชิวๆนะครับ ชิว
ชิวๆซุปเปอร์คาร์ชิวๆนะครับ Emquartier by พี่คิม
ๆ ตอนนี้เราก็กินกาแฟกันนะครับ แล้วอาซิมแนนก็กำลังกรอกนะครับ
บัตรเครดิตโดนตกเป็นเหยื่อแล้วครับ
อ่า เออเขามาถึงให้กรอกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วมันทำอะไรได้อะ
ก็แค่ส่วนลงส่วนลดอะไรอย่างงี้มั้ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าบัตรที่สูงสุดของ M อ่ะก็คือที่เสี่ยไบค์มีครับ ที่เป็นบัตรเพชรเขาเรียกบัตรเพชร
โอ้ what
อันนั้นคือแบบสำหรับ top spender อย่างเดียว
จริงเหรอ
ใช่ ถ้าไปช้อปปิ้งในพารากอนเอ่อในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปเนี่ยพารากอน
อ๋อ
Emquartier เอ็มโพเรียมนะครับ บอกเบอร์เสี่ยไบค์ได้ลด เพราะเขาเป็นแบบ
อ๋อ
top spender
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้นะ
อ่า ก็ win-win นะครับ คนอื่นก็ได้ส่วนลดนะครับส่วนไอ้ไบค์ก็ได้สะสมแต้ม
พี่ไบร์ทได้ ได้สะสมแต้มอะ
บัตรมันอ่ะ มันมีเพชรด้วยเว้ยตอนแรกแล้วเพชรหลุด
จริงเหรอ
เขาเรียกเขาเรียกว่าบัตรเพชร ใช่ใช่เฮ้ยคลิปคุณในที่พี่ไปเปิดออฟฟิศเราใน Facebook อ่ะสามแสนกว่าแล้วมั้ง
เฮ้ยวันนี้อะไร อ๋อ ถ้าใคร จริงเหรอ
เออคนแชร์เป็นพันอ่ะ
จริงเหรอ ถึงเหรอ
เดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวดูเลยสองแสนเจ็ดครับ
เย้
เออ boy
ใครใครที่ยังไม่ดูนะครับนี่
คนไลค์หนึ่งหมื่นแปดพัน
อันนี้คือใน Facebook ด้วยนะครับ
yeah boy
อันนี้คือทางช่องทาง Life of Car บี เค เค นะครับ ตามติดชีวิตสี่ล้อ
นี่
ไปดูได้เขามาเปิดบ้านผมนะ เป็นช่องแรกเลยนะที่มาเปิดบ้าน
ถูกต้อง เหมือนไอ้ คลิป TikTok ที่เราไปถ่ายที่มี
I see
เอส พี ดี มี Patrick แล้วมีพี่เต้นกันแบบ
เออ โอ้ อันนั้นก็ไวรัลนะ
เต้นเต้นแบบงงๆอ่ะ
คุณเล่น
เนี่ยเนี่ยคนน้อยละเดี๋ยวไปถ่ายหน่อยดีกว่าตอนแรกคนเยอะ
เออไปถ่ายหน่อยดีกว่าเมื่อกี้คนเยอะนี่อย่างเกรง
ใช่ใช่
แล้วเขาให้ถ่ายรูปกันนะเราถ่ายรูป
ไปครับผมชิวๆครับวันนี้ชิวๆครับ
ชิวๆชิวๆตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ชายผมนะครับวิคิมนะครับสวัสดีครับ
ชิวๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Patrick สวัสดีผู้ชมนะครับต้องบอกว่า
ครับ
The One You Know ครั้งแรกนะ
ไม่ใช่ครั้งแรกผมเคยออกกับผมหลายรอบแล้ว
พัทยา
อ๋อพัทยาใช่ตอนนั้นเราไปทริปกับ
หรือเปล่า
Lamborghini ก็วันนี้นะครับพี่คิมก็ได้เชิญคนในคลับนะในไม่ว่าจะ Ferrari หรือว่า Lamborghini อะไรอย่างเงี้ยมา
ใช่ครับต้องบอกว่า
ที่ Emquartier
ตัวจริงสายขาวที่เปิดได้เพราะว่าคัดโปรไฟล์มาทุกคนครับที่มาเพราะว่านี่มีถ่ายออกสื่อ
ยัง ใช่ครับ
public แล้วมีถ่ายออกสื่อหลายๆเจ้าครับผม
อืมอืมอืมใช่ใช่คัดคนมาแล้วนะครับแต่วันนี้พี่คิมเอารถมากี่คันครับรถอะไรมา
ครับผม วันนี้เรามาสองคันนะผม เอส วี เจ หกสาม
อ่า
Roadster แล้วก็ Skoda Corsa ครับ
อ่า
แล้วก็พี่มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ามาเอารถลงแล้วก็มาดูว่าตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโหมาเช้ามาก
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาดู interior ใน Aventador นะครับ interior ก็เป็นเบาะแบบ bucket นะครับปรับเอนไม่ได้สวยมาก
ใช่เป็น bucket เพราะว่า อันนี้สีสี Blue Cargo ครับผม add personal เต็มที่เท่าที่เป็นไปได้แล้วก็จัด option เต็มมาครับผม
โอ
ครับผมเท่าที่เป็นไปได้ของ
้
Aventador ครับผมคันนี้นิดนึง
เอาจริงนะอย่าง Aven จำได้ว่า Aventador เอส วี เจ สีดำที่ศูนย์นะโหคันนั้นนี่หล่อมากคือแบบ
อ๋อเอส วี เจ Roadster
ใช่ Roadster คันนั้นผมชอบมากเลยพี่คิมครับ
พี่ว่าน่าสนใจนะคันนั้นไม่เอส
แต่ว่าเงิน
วี เจ Roadster น่าสนใจ
เงิน <laughs> ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมซื้อนะครับทุกคนช่วยมากด subscribe ให้ผมด้วย
ครับช่องน้องเขานะครับ The One You Know นะครับผม
เออ ใช่ใช่ใช่คันนี้เคยเห็นวิ่งอยู่บนถนนใช่รถพี่ตั้มเห็นรู้เลยเพราะมันมีชุดแต่งอย่างนี้อยู่คันเดียวสีนี้
อันนี้ one off นะคันเดียวในโลกนะ วาย ยู จี ที อาร์ คันเดียวในโลกอ้วนกว่า Aventador นิดนึงนะมัน wide body อะรู้สึกจะแปดร้อยกว่ามาแล้วมั้งแปดร้อยไม่ก็เก้าร้อยพี่ไม่แน่ใจจูนมาแล้วจูนมาแล้ว
โอ้ โหดมากก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่าพี่คิม
ได้ได้แล้ว
ผมนี่ไม่ทานข้าวเช้ามาเพื่อที่จะทานที่นี่เลยเนี่ย
มีอะไรเดี๋ยวต้อง
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในโอเค
ได้ครับ ครับผม
นี่เดี๋ยวผมก็อยู่กับคุณหมอสองด้วยนะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนั้นล่าสุดมาออกกับผมที่งานแลมโบเปิดแฟชั่นวันนี้คุณหมอสองเอารถอะไรมาครับวันนี้
สวัสดีครับ อืม วันนี้เป็น Aventador Roadster ครับครับ
อ๋อใช่เห็นอยู่เห็นอยู่นะโอ้รถหมอสองนี่เด่นอยู่แล้ว wrap มาแบบมีคันเดียวในไทย
เพราะเรา เพราะเราเราแรปประหลาดกว่าเขา
แล้วมาโปรโมทออกช่องไหมครับโสดไหม
ครับ อ๋อตอนนี้โสดครับโสด
ไอ้อะไรวะ
ตอนนี้โสดแล้วครับโสดแล้วครับ
อ่าใครที่สนใจนะครับไปติดตามหมอสองได้ใน
ใช่
ไอจี
ใช
นะครับแล้วก็อย่าลืม
่
ดี เอ็ม คุณหมอด้วย
ดี เอ็ม ด้วย ดี เอ็ม ด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ชมอยู่สนใจทำศัลยกรรมถ้าบอกมาจากช่อง
ครับ
Patrick the one you know มีราคาพิเศษให้ไหม
โอ้ยนี่คิดสดๆเลยนะ
<laughs>
อ่าเราจ่ายช่องแม่ติกเดี๋ยวลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ลดให้สิบเปอร์เซ็นต์จริง แต่ว่าขอภายในเมษาแล้วกัน
ขอภายในเมษา
ภายในเมษาเท่านั้นนะครับ นี่คิดสดๆเลยนะ เข้าไปถึงแล้วบอกว่าดูจากช่องแพทริกเดี๋ยวลดให้จริง
อ่ามาจาก Patrick the one you know
ลดให้จริงอ่าลดให้
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับได้หมดคุณหมอได้หมด
อ่า ได้นี่ลดให้สดๆเลย นี่สดๆเลยจริงๆอืม
ถ้าทำเสร็จออกมาแล้วคุณหมอยังโสดอยู่ออกไปทำคุณหมอด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้
ออกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ถ้ามันเป็นคนไข้กันแล้วจีบกันไม่ได้
อ๋อจีบไม่ได้
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มาทำศัลยกรรมจีบได้ครับ
คุณหมอเนี่ยปกติเราทำเด่นด้านไหนครับ
ครับ อ่า ผมจะทำจมูกกับหน้าอก
จมูกกับหน้าอกใช่ไหมครับ
อ่าเยอะ แต่จริงๆเนี่ยเราทำทุกอย่างอยู่แล้วแต่คนที่เข้ามาหาเนี่ยเขาชอบทำจมูกกับหน้าอกกัน
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องจมูก
อ๋อ
จะหน้าอกคนไทยก็จะเล็กๆหน่อย ก็อยากจะมีให้มันพอดีอะไรเงี้ยครับใช่
รีวิวทำหน้าอกไหมครับ
ได้
<laughs> รีวิวทำหน้าอก
รับสมัครคนนวดหน้าอกอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยงานนี้น่าสนใจผมไม่เอาเงินเดือนเลย
เรามาแค่รีวิวเฉยๆไง
ครับ
คุณหมอมีช่องทางโซเชียลช่องไหนบ้างครับให้เอฟ
ฮะ ได้เลย
ซี ไปติดตาม
แน่นอนก็ไออินสตาแกรมนะครับผมก็จะไปเที่ยวต่างประเทศสำหรับคนที่ชอบเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆ
อ่า
ก็ dr underscore นพรัตน์ n o p p a r i t ติดตามได้แล้วก็ช่องของ YouTube หมอสองท่องโลกอ่ายังมีคน
อ่า
sub น้อยอยู่ช่วยไป sub หน่อย ช่วยไปดูคนละวิวสองวิวร้อยห้าสิบกว่า วี พีละ
โอ้
มีแต่ประเทศแปลกๆถ้าใครไม่อยากเสี่ยงไปดูเอา
แปลกๆไปดูเอาหมอหมอสองไม่เสี่ยงให้แล้ว
ไม่ต้องไปเอง เดี๋ยวไม่เสี่ยงให้ละรับผิดชอบเอง
ผมเคยถามพี่หมอว่าพี่หมอไปทำไม ผมดูแต่ละประเทศที่พี่ไปมันน่ากลัวน่ากลัว
มัน มันเหมือนเป็น passion ครับ เพราะว่าเรา
แล้วพี่ซื้อของกลับมาแต่ละประเทศผมแบบประเทศอะไรพี่
ใช่ แปลกๆใช่ไหม
<laughs>
น้อง
ใน
แปลกๆเลย
แปลก
ในตู้ในห้อง souvenir มันจะมีของแปลกๆที่เราซื้อมาแต่ passion เราคือเราชอบเที่ยวทั่วโลก แล้วก็ตอนนี้มันเหลืออีกแค่สามประเทศในโลก เดิมเนี่ยเราตั้งใจจะเที่ยวให้ครบทุกประเทศในโลกดังนั้นเนี่ยประเทศหลังๆมันก็เลยเป็นประเทศที่ดูแปลกๆเช่นประเทศที่มีผู้ก่อการร้ายอย่างเงี้ยมันมันเราก็อยากไปดูเหมือนกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเนาะประเทศเหล่านี้หรือว่าโ
ๆดูแปลกๆอ่า <laughs> ครับ
ผู้ก่อการร้ายตัวจริง
ซมาเลียที่มีโจรสลัดอะไรเงี้ยเป็นยังไงเราก็อยากไปดูให้มันเห็นกับตาว่าเป็นไงแต่ก็จริงๆก็พลาดไปเพราะเราดูเรื่องความปลอดภัยน้อยไปหน่อยแต่กินนี่ถ้ากินไปเนี่ยไม่รู้จะเรียกเท่าไหร่นะของผมผมโดนเรียกไปแค่แบบหกล้านอะไรเงี้ยถ้า
อ้าว โอ้
แต่
กินไป
โห
แต่แต่พี่คิมมีทีม Security อยู่เนี่ยพี่ไม่ได้อยู่พี่
เนี่ย อ่า
ทำปลอดภัยที่สุดนะครับไม่ไปอยู่ประเทศนี้แหละ
อ่า ไม่ไปดีกว่าถูกต้องไปดู
ดูรายการหมอสอง
อ่าไปดูดีกว่าเพราะว่ามีแต่ประเทศแปลกๆถ้าใครอยากดูประเทศแปลกๆที่บางทีในชื่ออาจจะไม่รู้จักเลยถ้าอย่างประเทศแถบอเมริกาใต้เองเนี่ยบางทีมันดูไม่มีผู้ก่อการร้ายแต่โจรเยอะ
นะครับแน่นอน
ครับ
อ่าก็เป็นอีกแนวนึงอีกอันนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเวลาท่องเที่ยวครับใช่ใช่
เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนแล้วกันอาหารมาละโอเค สักหน่อยไป
เฮ้ยไม่มีกิมบอล
ตอนนี้คือพวกเขาขึ้นไปดูหนังกันใช่ป่ะ แต่ว่าผมเคยดูละฟาสเก้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าจริงๆมีนัดตัดผมก็เลยเดี๋ยวไปตัดผมนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปเจอพวกเขาที่ Emquartier คนชอบถามนะว่าตัดผมทรงอะไรตัดผมที่ไหนอะไรเงี้ย ผมตัดแถวห้วยขวางนะเดี๋ยวพาไปดู ร้านไม่ไม่ร้านใหญ่โตเลยนะ แต่ว่าช่างดี ก็เลยมาตัดที่นี่นะครับ ชิวๆ โอเค ตอนนี้ผมก็แวะมากินกาแฟกับโอมนะครับ ก็กะว่าตัดผมเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปหาพี่คิมกัน ก็แวะกินกาแฟกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เอาคอมมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพี่เอามาเช็คพอร์ตพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออใช่
อืม พี่เทรดด้วยเหรอพี่
มีเทรดนะ มีเทรด ส่วนมากผมจะดูพวกคริปโตอะไรอย่างเงี้ย ปกติโอมเทรดด้วยปะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วอะแบบพี่แค่ส่วนตัวคิดนะว่าแบบทุกๆวันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากใช่ปะพี่ก็เลยคิดว่าการ plan ชีวิตเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ควรทำใช่ป่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องรถหรือว่าเรื่องการเงินการลงทุนอะไรเงี้ยไหนๆเพื่อนๆก็ฟังอยู่ด้วยก็ผมยังมี trading platform นะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับชื่อว่า Olymp Trade นะครับ Olymp Trade เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้เทรดไม่ว่าจะเป็น cryptocurrency อย่างที่ผมเทรดอยู่ใช่ป่ะหรือว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าจะเป็น forex หรือว่าจะเป็นทองนะครับสามารถเทรดได้ในแพลตฟอร์มนี้เลยนะครับซึ่งจริงๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะที่ยังเป็นมือใหม่ในการเทรดนะครับจริงๆแล้วอ่ะแอปเนี้ยมันเป็นมิตรกับมือใหม่มากๆแหละเอาจริงๆเพราะว่าแอปเนี้ยมันมีระบบสอนการเทรดด้วยแล้วก็มีคู่มือที่เป็นทั้งภาษาไทยด้วยบางคนถ้าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเงี้ยเขาก็จะมีภาษาไทยให้เราอ่านได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มือใหม่แล้วยังไม่มั่นใจในตอนเทรดใช่ปะจริงๆแล้วแอปเนี้ยมันจะมีสามารถให้ทดลองเทรดดูก่อนก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจริงคือเป็นแบบเป็น account ทดลองดูก่อนอะไรเงี้ยให้เราได้ลองสนามก่อนแล้วยังมีโหมดการเทรดที่หลากหลายมาพร้อมกับสินทรัพย์และเงื่อนไขต่างๆให้เลือกได้เรียนรู้การใช้งานได้อย่างง่ายและรวดเร็วจริงไม่ต้องใช้ Mac ที่อย่างผมใช้ก็ได้จริงๆแล้วมันเทรดที่ไหนก็ได้เพราะว่าเราสามารถเทรดในมือถือสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับหรือว่าจะเทรดที่ พี ซี ที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแน่นอนนะครับสำหรับคริปโตเนี่ยมันขึ้น fluctuate ขึ้นเร็วมากใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพกมือถือไปที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถเทรดได้ที่นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าทีนี้นะครับหากเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลงทะเบียนนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกดลิงก์ด้านล่างนะครับตรงใน description เนี่ยคุณก็จะได้ยอดทดลองในบัญชีนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งแสน USD เลยนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าเพื่อนๆใส่โค้ด promo code นะครับตรงนี้เลยขึ้นด้านล่างให้ เพื่อนๆจะได้โบนัสโปรโมชั่นเงินฝากนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและสิทธิ์ทดลองใช้งานสถานะ Expert นะครับเป็นเวลา สอง วัน พร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับแต่จริงๆแล้วยังไงก็ตามการเทรดทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับอยากจะให้เพื่อนๆนะอย่าเชื่อผมให้ลองศึกษาดูด้วยตัวเองนะครับเพราะการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงก็ยังไงถ้าคนที่สนใจก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับไป Emquartier นะครับแต่เราก็ได้เจออุโมงค์เพราะฉะนั้นถ้าเราเจออุโมงค์ทำไงนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่ Emquartier ก็ตอนนี้ผมมาทานข้าวกับพี่คิมนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็หลังจากที่ดูหนังกันเสร็จดูหนังมันมากวันเลนเอาเราไปตัดผม <laughs> วันนี้นัดจ้างตัดผมเลยไม่ได้ดูหนังด้วย
ชอบมากชอบ character ฮานมากมาก
พี่คิม เออ
พูดตรงๆว่าเด็กๆอ่ะดูเสร็จรีบไปซื้อไอเซเว่นมาขับเลยแต่ว่าพี่พาฮานมาเมืองไทยได้แน่นอน
จริงเหรอ
เพราะว่าเพื่อนพี่คริสเตียนดาวนิ่งอ่ะสนิทกับฮานมากชอบมากชอบ
โอ้โหเดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเดินดูรถอีกรอบนึงไหมโอเค
นะครับ
ตอนนี้เราก็ลงมาที่จอดแล้วนะครับแต่พอดีผมอยากมาดูรถพี่เจอีกพี่เจเคยเบิ้ลให้ดูแล้วด้วยตอนนั้นที่เราไปทริปด้วยกันไฟออกเป็นลูกพูดเลย คือปกติพี่เจทำไงให้ไฟมันออกไงครับ
ตอนหนึ่งท่อแล้วก็สองเท้า <laughs> ก็เบิ้ลแบบพอประมาณอะไรแค่นี้ครับ
สองเท้า แต่พี่เจมีจูนด้วยเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ขับมาสามเดือนแล้ว
<laughs> ไม่ได้ขับมาสามเดือนให้ผมช่วยขับได้นะครับ
ได้ครับตอนตอนนี้กุญแจไม่รู้อยู่ไหน
<laughs> นั่นแหละครับผมจะมาดูรถพี่เจเพราะว่าพี่เจแต่งเยอะมากมันไม่ใช่แค่แบบ part รอบคันนะมีทั้งจูนมีทั้งเปลี่ยนโช้คด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเปลี่ยนล้อด้วย
เปลี่ยนล้อใช่ใช่มีล้อเปลี่ยนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Emquartier กับ Emporium ด้วยนะครับที่ให้สถานที่นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับให้มา meeting กันรถจอดอยู่นี้ดูสวยมากเลยนะพี่เจเนาะ lighting ดี
อยู่ข้างหน้าเลย วีไอ พี เลย
ใช่ใช่ใช่ติดตามพี่เจได้ด้วยนะครับพี่เจกำลังจะทำช่องนะครับชื่ออะไรนะครับ
ช่องเอ่อ six degree ครับ
six degree
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวไว้ผมไม่ออกด้วยแล้วกันเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวไปไปออกช่องพี่เจบ้างอะไรอย่างงี้
ได้ครับได้ครับได้ครับ อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ได้ก็อย่าลืมไปกด sub ที่ช่องพี่เจนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่างเลย
โอเคครับ
Play no games. No way. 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 I can't play. I can't play. Yo way.
โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ก็หลังจากทั้งวันเลยนะอยู่กับผม ก็วันนี้นี่พาเป็นถ่ายเป็น vlog นะครับ วันอาทิตย์กับผมไปงานที่ Emquartier ตัดผมไปนู่นไปนี่นะไปกินกาแฟกัน ก็ยังไงผมก็จะกะว่าจะปิด vlog เป็นเท่านี้ แต่ว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะเทรดนะครับ ที่แพลตฟอร์ม Olymp Trade นะครับ เพื่อนๆ สามารถไปกดที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างให้เลย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมันจบไงฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะผมจะทำอะไรก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้รู้เวลาผมอัปโหลดวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ